แซ่บบ่ โอ้ กินเป็นตาแซ่บใช่ปะ อย่าส้มติล่ะ อย่าเฮ็ดหน้าส้มติล่ะ
ดีน่ามาอยู่อะ
บ่ยอม ไห้แอวขอแม่
บ่ยอมบ่ โอ้ย โหดเนาะ
อยากกินขนม โอ้ย อยากกินมาม่า อยากกินมาม่า
เดี๋ยวพ่อใหญ่บัวให้เอา
อยากกินลูกชิ้น
จิ้ม จิ้มนี่อีกลูกนี่ เอานี่ เอาชิ้นใหม่ก็ได้ เอา
มันขาดอะ
เอาชิ้นงามๆ นะ เออ คนนี้ยังมากินบักนาว สโนว์ เอ้า มาเอาจนได้บ่ ไห้จนตาตูบตาโปตอนนี้
โอ้ย ยังบ่เซาไห้อยู่นี่
พ่อไปนั่งแอบนั่งอยู่พื้นพุ่น นั่ง โอ้ย ได้
อ่ะ กิน กิน กิน
ได้กินลูกชิ้นไหม
มุมให้เอื้อยดีน่าเบิ่งกันนะ ยำเลยแม่ลูก มุมเขาเบิด ยำ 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 เรียกกินแตะรสดี กินไหมปะ
อร่อยไหมคะ อร่อย
อร่อย
อร่อยจริงเหรอ เปรี้ยว
กินเยอะดีนะ
อร่อยจะตาย
ส้มบ่ <laughs> อ้าว
ก็ได้